ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา ข้าวกำลังเขียว แบบงามเลยพี่น้อง แต่ฝั่งนู้นเริ่มออกนะ ออก เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ออกฝักนะครับ ตั้งท้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นอาจจะใส่ปุ๋ยหรือเพิ่นอาจจะปลูกก่อนนะ จะงามกว่า แต่ตรงนี้ก็งาม หญ้าบ่มีนะ หญ้าบ่มีแล้วครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าฝั่งตรงนี้เพิ่นอาจจะบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็เลยหญ้าหลาย นี่ หญ้าจะหลาย แต่ว่าก็งามคือกัน แต่ตรงนี้หญ้าบ่ค่อยหลายนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะ 5 ไร่นะครับ แต่ว่าจะบ่กว้าง แต่ว่าจะยาวไปพู้น สุดลูกหูลูกตา แต่ว่าเคยมา จำได้บ่หลายครั้งที่ว่าเดินไปปลายนานะครับ มันไกลก็เลยบ่ไป ส่วนมากก็อยู่แต่แถวนี้แหละ <laughs> นี่ ส่วนมากอยู่แต่อันหัวนานี่ครับ เดี๋ยวอัน ช่วงข้าวมันกำลังออกดอกแล้วก็มีรวงข้าวเนาะ ก็เลย ก็สิมาถ่ายอีก แต่ว่าตอนนี้กำลังเขียว พอดีฝนตกเร่งช่วงมื้อหั้นนะ พายุนะ น้ำก็หลายนะครับ เสียงเขียดฮ้องเนาะ นะครับ เสียงเขียด เสียงกบ เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงงูอยู่ตรงนู้นนะครับ เสียงงูมันกัดเขียด ก็เลยบ่กล้าไปถ่ายตรงนั้น แต่ปลาน่าจะมีอยู่เนาะ ปลานะครับ เพราะว่าตรงนั้นเพิ่นจะมีสระนะครับ ตรงนู้น โน่นไกลๆจะมีสระ ปลาน่าจะหลายอยู่ เพราะว่าน้ำใสแนวนี้ครับ แต่น้อยๆเนาะครับ เคยอันมาใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลานะครับ ม่วนอีกจั่งหนึ่ง นี่น้ำใสดี เพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อช่วงมื้อหั้นเนาะครับเนาะ น้ำก็ใส ตรงฝั่งนี้คือกันครับนี่ น้ำใส พู้นครับ มีนกบินมาพู้นไกลๆพู้น ช่วงนี้กำลังจะอากาศเข้าฤดูหนาว ก็สองสามมื้อนี้ก็จะมีอันฝนแล้วก็ฟ้าคะนองเนาะ เพราะว่าเห็นว่าพายุหนาวเพิ่นจะมา แล้วก็จะเฮ็ดให้เข้าฤดูหนาวช่วงพฤศจิกา แต่ว่าฝนก็ยังมีอยู่ แต่ว่าอันก็ยังหนาวเข้ามาช่วงนี้เนาะ เพราะว่าความกดอากาศสูงเพิ่นว่า ก็จะเริ่มหนาวเข้ามา แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมากินข้าวอยู่อันนา แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ บ่ได้กินข้าว ได้ก๋วยเตี๋ยวมาถ้วยหนึ่งก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ว่าจะเว้าไทยอยู่ แต่ว่าก็บ่ถนัดปานใดนะครับ ช่วงหลังๆเว้าแต่อีสานบ้านเฮา ก็เลยติดอีสานบ้านเฮานะครับ แต่ว่าเวลาไปเที่ยว เวลาไปไหว้พระไหว้เจ้าก็สิเว้าภาษากลางนะครับ แต่ตอนกินข้าวกินน้ำก็สิเว้าภาษาอีสานเฮานี่แหละนะครับ ครับ มื้อนี้ก็กลับบ้านก่อน เพราะว่าฝนจะตก ย้านฝนตกครับ อย่าลืมฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ